เหลืออีกสิบวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
The sound of the chime makes me feel so serene.
เปิดป่าให้เพื่อนก่อน อาเลเตอร์ ว้าไวเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวบนไปช่วย
Morin told me to take good care of this body.
หาตังค์ไปก่อน แคลรี่ยืนคนเดียวก่อนนะ เอ้าโมทอสมาทำอะไรตรงนี้นะครับ ไล่สิไล่
It will take a long time to find the answer.
ไล่ เหมาะหัวไปสักที เอาบัฟมาเลยดีกว่า เพื่อนยิงยิงบัฟบัฟแดงกันเออ เดี๋ยวกันให้ เดี๋ยวกันให้ ได้อยู่ได้อยู่ อ่า ได้สอง ถึงกับ flicker เลยทีเดียว
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
Does Veda truly serve the light?
ตรงกลางมีประเด็น ต้องไปแล้วจังหวะนี้
Dragon and Slayer have appeared.
มาช่วยแล้ว สวย โอ้ได้อีกตัว
เจ๋งแจ๋ว
The sound of the chime makes me feel so serene.
ศัตรูกำลังไป Abyssal Dragon รวมตัว
เฮ้ยเฮ้ยเด็กหลง เด็กหลง ไม่ถึง
I was once Veda's sword,
ไม่เป็นไร
Dragon has been
but this
โหด
defeated.
makes me stronger.
เกิน
That is not a good thing.
เห็นแพนด้ามาทางนี้ ดักหน้าก่อน โอ้ติดอเลสเตอร์ โอ carry โดน
I recommend you cease your resistance.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ออกก่อนแล้ว อ่ามีประเด็นกันอีกแล้ว เอาฟาร์มโดนล็อก เออเพื่อนเพื่อนออกดีกว่าเพื่อนไม่ดีมั้งเนี่ย เอาเอาบัตเข้าไปแล้ว ช่วยไม่ได้ ไปไปไปกลับกลับกลับ
Morin told me to take good care of this flame.
อื มมัน เขี้ยวเลตเตอร์สักทีดิ อย่าให้เจอนะ อยู่คนเดียวแห้งแน่นอน บอกเลย เออ เมดเล่นดีจริง เมดฝั่งเราโอ้ อ่า ไม่ตาย กูรอด เดี๋ยวเข้าให้เทลก่อนนะ ได้ไหมวะ โอ้ไม่ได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 ้ ออกก่อนออกก่อนเพื่อนออกก่อน
นี่คือลูกศรของฉัน
เล่นไม่ได้ มันแรงมันแรง อืม เห็นอะไรแวบๆ อ๋อฟาร์มมันอยู่บนนี้
ถอย
I was once Veda's sword,
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
but I am unsure I was pointed at evil.
ใจเย็นใจเย็น เช็คมังกรหน่อยวะ โอ้โอ้ โอ้พุ่งมาเลยวะ อืม แครี่กูแห้ง เออตี กูรอดอีกแล้ว ได้อยู่
To find the answers I seek.
มันเขี้ยวเลตเตอร์วะสักทีสิวะ
My shield
โอ้โดนล็อก
is not
โอเค เล่นได้เล่นได้ โอ้หมอทอส
Is one of the system's milder attacks.
กันเพื่อน เต็มที่แล้วเพื่อน โอ้ เฮ้ย เล่นได้เล่นได้ ได้ปะวะ เอ้า โอ้ไม่ได้เฉย
Has been defeated. Bloodbath. Double kill.
That is not a good thing.
ปล่อยมังกรมาแล้วใช่ไหม
Holy Dragon has been defeated.
โอเค
I recommend you cease your resistance.
ไล่ ไล่มันไล่มัน เออ เอาอยู่
This is one of the system's
มาได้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  เออนั่นแหละ หมด หมดไหม
Dominating.
เอาหมดตี้เอาจบสิครับ รออะไร
Enemy has been defeated.
ไม่เหลือแล้ว จบเลย จบเลย
Your team has destroyed a tower.
ทำไมมันง่ายได้ขนาดนี้วะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ไม่สตันป้อมให้ เออ
But I am unsure.
ตัวอะไรเกิดมาเนี่ยโมทอส
Has destroyed a tower.
ออกมาดิ เมาะหัวสักทีนึง
Legendary.
จบแล้ว
Victory!
อ่าก็ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Noona nine T V.